โอ้โห ถึงไหนถึงไหน แอบไว้นี้ก็ได้
จะเข้ายังไงยากจัง
เหรอ สวยนะเลยครับ งามเลยครับ แหลมเหมือนเลยนี่ไปท้ายสวยไหมไปท้าย ไปท้ายไมเนอร์ครับ มีที่จอดแล้วกูขอแอบมุมไหนก็แล้วกูแอบมุมนี้ได้ไหมเนี่ย จอดบังเฟอร์รี่ได้ไหม ฮะ มีที่จะแอบนะ เดี๋ยวผมพาดู R8 ครับ สักครู่ R8 แป๊บนึง ไปเลย พาชมนะพาชมก่อนโอ้โหรถอลังการงานสร้างชุดใหญ่ไฟปิ๊บ ดับเครื่องก่อนนะ นี่ ไล่ไปเลยไล่เลย นี่สวยๆเลย นะ แนวรถจากจีนนะครับ เพราะว่าขับกันมาเลย
So the Chinese spy speak. It's called
เอายังอ่ะเอายัง
ไม่รู้
เขาออกกันยังครับ
โอ้โหถ่ายผมไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มาทำอะไรครับผมอ๋อกินเบอร์เกอร์เหรอครับ
มาซื้อเบอร์เกอร์ครับผม
เบอร์เกอร์เหรอครับอ๋อแล้วเป็นไงฮะเจอเพื่อนๆบ้างไหมฮะ
ไม่เพื่อนไม่ครบครับ
อ๋อเหรอครับเมื่อไหร่เอาฮะเมื่อไหร่เอาฮะ
ไม่รู้กันนะ
อะไรนะอยากลอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ สวัสดีครับ นี่มาไกลแล้วเว้ย โอ้โหเนี่ย ธรรมดานะ
บอกครับ
เราก็อยู่ในเอเชียนะ
ครับผม
งานเขา
นั่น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 ใครอ่ะจะใครน้าไงจะใครอ่ะ
ใครวะ เอานะ
นะลอกกันบ้านว่ะ
น้าลอกกันบ้านเหรอ
อะไรก่อนเราต้องไปทำตามบ้าง
ครับก็
มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ติดตามไอจีดีกว่ารูปเพียบเลย
ไปตามไอจีตามไอจี
ครับผม
ตามไอจีเข้าไป
โอเค ครับผม นี่ไปดูรถแปลกๆกันนะฮะไม่ค่อยได้เห็นกัน นี่ก็กลับมาจากจีนเลยนะฮะ โอ้ย แรงเหรอแรงเหรอแรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่า มีคนรออยู่นะมีคนรออยู่ มีคนรออยู่เขาบอก OMD อยากเจอมากเลย อ้าว ครับผมสวัสดีครับคุณมาทำอะไรครับ พร้อมป่ะฮะ พร้อมหรือเปล่า OMD อ่ะ สวัสดีครับพร้อมหรือเปล่าครับ
ขอแก้ตัวครับนะ
ไหนครับ
นี่ครับชนะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วมันสายไปแล้ว325แล้ว ตามไม่ทันหรอก300ก็รออยู่นะ
เอาได้นะ
จอดรออยู่ พร้อมป่ะฮะ
พร้อมครับพร้อมเดี๋ยววันนี้วิ่งด้วย
พร้อมไหมฮะวันนี้พร้อมวิ่งป่ะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
อ้าวเนี่ยเฮ้ย ไอ้โจ้กูบอกให้แล้วนะ ล้มจอดไหนบอกอยากเจอ คันสีเทาเมื่อกี้เนี้ยนี่ฮะจ๊อบบอกลองหน่อย
แน่
ครับ ครับผม ระหว่าง อะไรฮะ ไอ้พจน์ก็มานะ พจน์บอกว่าสิทธิ์คิดล้างครูนะครับ เตรียมเจอกันหน่อย แล้วไปตีมาคนเดียว ตี
จะให้มากับใครครับ
มากับเจ้าของไอ้ นั่นน่ะ
บ้าของแฟนเก่าแฟนเก่า
แล้วแฟนเก่ามันมาทิ้งไว้ในรถนะครับ
เขาฝากซื้อ
ครับผม คืนนี้มีอะไรสนุกฮะ นี่เขาบอกแก๊งนี้ฮะเดี๋ยวจะมีดวลไฮเวย์ เรามาดูแนวเราต่อครับ
เขาโหด แจ้งมาเลยครับ
สวัสดีครับ งาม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  ชุดใหญ่ งามแงะ เฮ้ยทำไมคันม่วงแม่งสวยยังวะ เฮ้ยเอ้ย
แต่ว่าคันม่วงนอนน้อย
ฮะ
ใช่ เป็นทางด่วนด้วยพี่
ฮะ เฮ้ยทำไมรถกูไปจอดแล้วไม่มีใครเขาสนใจวะ
เต็มดีจังชอบ
ฮะ
R8 เต็มถนนชอบ
เออขับตามไปไง
R8 ตัวใหม่มันเล็กวะ
<laughs>
เดินไปถาม
ก็อย่างเงี้ยเขาคุยด้วย เขาปากไปอย่างเงี้ย
พี่ผมอยากรู้อย่างนี้
นะฮะ
นะกันชนมาเลยนะ
ทำไมอ่ะ โอ้โหกูไม่มันไม่สวยไง
ก็มันไม่ได้เราไม่ได้เน้นสวยเราเน้นความเป็นตัวเรา
โหถ้าเปิดกันชนมานี่นะ
เขาเปิดกันชนมา
มันโหดด้วยสวยด้วย
ก็กูไม่ชอบไงมันไม่สวยไง
นะก็ทำกันชนให้มันสวยข้างหลัง
ไป
ไปแล้ว
เป็นไงไม่ส่งคืนหลัง
ส่งต่อส่งต่อ
ส่งให้ปีกแทน
เข้าจังหวะที่มันเฮ้ยอ่ะไม่ทันแล้วไงมือมาแล้วไง
ตอนนี้ปีกกำลังเลี้ยงอยู่กำลังเลี้ยงอยู่
จังหวะที่มันเฮ้ยเนี่ยมือมาแล้ว
เฮ้ยเข้าไปซื้อเฮ้ยเข้าไปซื้อ
ฝากด้วยแก้วหนึ่ง
เข้าไป
อะไรวะ
โมฝากด้วยแก้วหนึ่ง
ซื้อ
อะไรวะ
ฝากด้วยแก้วหนึ่งโม
เฮ้ยมึงไม่ค่อยไปคุยกับคนจีนวะ
เก็บสิ้นเดือนนะ
คุยไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
ชิวจ่อจ่อ
เออเขามีล่ามไม่เหรอเขามีล่ามมาไม่เหรอ
มีล่ามมีล่าม
โถไม่ยากเลยเปิดโทรศัพท์ตามทะเลแล้วดิกดไป
มาแล้ว
เออ
ไหนวันนี้
พูดเอา
ไอวินคุยมึงคุยยัง แล้วมึงไม่เอารถมึงออกที่อะรถสวยๆไอ้เหี้ยไปจอดลงมุมควยเลย
ไม่ได้จอดรถนะ
ฮะ
โดนล้อม
โดนล้อมด้วยซุปเปอร์คาร์ด้วยไอ้สัตว์
โดนล้อม
เข้าไปดูรถหน่อยวะดูรถอิมแดง
มันลึกไปว่ะ
เดี๋ยว <laughs> ไม่ไงสามชั้น
เออ
จบเลยอ่ะ
ให้เขาขยับนี่ก็ประมาณสัก500 ล้านอะไรที่เขาต้องขยับให้
พอยัง หมดแล้วนี่กลับปะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
อ้าวมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ดูรถจีนเหรอ
ดูแล้วไปดูมาหมดแล้ว
เอาดูแล้วเหรอ
เอารถติดรถก่อนไหมอะ
ฮะ
ให้เขาขยับรถเสร็จแล้วเอารถที่
เอาไปจอดทำไมไปจอดข้างหน้าเลย
ใครวะใครวะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เหรอเท่เหรอเท่เหรอ
ฮะ
ไอ้เบนซ์
เบน
คาซิโย
อ๋อฮัตสึโดฮัตสึโด
อ่ะ วางไป
เฮ้ยมันได้ยังอ่ะ
มาจากไหนวะมาจากฝั่งนู้น
มาจอดเลย
รถจอดไหนอะ
เขากลับมาจอดเติมน้ำมันแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวมีที่
อะไรวะ
ไหนแวนอ่ะ
จอดเอง
เฮ้ยรอดูแวน
มันจำไปดูแล้วมันจำไปดู
เอ้ยเอาไว้
ฮะ
อ๋อมีรถจากจีนเข้ามาครับรถสแตนจากจีนขับมาอีกก็ว่าขับมานะ
6,000 โลนะ6,000 โล
คามิด
จาก
เย่
คุณหมิง
เย่ car meeting car meeting
จากคุณหมิง
ตอนแรกตำรวจไม่มาหรอก
อะไรนะรถเนื้อ
พอน้าไลฟ์
ครับอะไรตำรวจมาเลย
อ๋อสะกดคนละแบบ มีคนเขาไม่บอกว่ารถเนื้อเหรอ
เขาเก็บ
อะไร
รถเนื้อ car meat
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ยี่ลึก
meeting
ไปแล้วลึกไปแล้ว
แล้วแต่
meeting meeting meeting
ไอ้ยี่มันโง่สวย
ฮะ ไหนมันโว้ไหนสวย
มึงสวยทุกคันเลยนะมึงอีเบิร์ดมึงอยากได้ทุกคันเลยรถมึงเนี่ย
ไหนเบนซ์คันไหนนี่เหรอคันนี้เหรอ
เบนเนี่ย
เฮ้ยไปดูคันนี้
โรตีแล้วโรตี
นะตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยอ่ะ
อาบูอีจีอ่ะ พอยังอ่ะ
เต็ม
กวนตีนทั้งหมดแล้วกลับดีกว่า
ตีแล้วเหรอ
ก็มีแค่นี้แหละ วนๆเข้ามันหน้าเล่น
มาเยอะนะเดี๋ยวก็มากันเรื่อย
เดี๋ยวตำรวจจะมาด้วยไง
มาแล้วครับนี่ไงวนออกมาแล้วเนี่ย
เหรอ
นี่ไง คันที่สองไอ้คันที่สามต่อสตาร์ด้า
เฮ้ยโอ้โหคันนี้สวยว่ะ โอ้โหสแตนเลยอะ ไปดีกว่า อ้าว เฮ้ยคุณเขางานสตรงกระแตกก่อนนี่มาจูนกันบนทางด่วนเลยเหรอ
เฮ้ยปาผมเอา
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอามาของมาให้นะ
ถึงขนาดวันนั้นจะแบกมาเว้ย
อ่ะของฝากญี่ปุ่นครับ
แม่ง ตะหนูแม่งเอาไปแดกกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะไรจะถือมาให้คุณนะตอนแรกกะจะเอาไปสัก2
ฝาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล่อง
ฝากให้พี่หนูด้วย
อะไรหนูวะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
FK อันนี้เอา R8 ไปมี R8 ก็ R8 ไป
โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับ
นี่ฮะนี่คุณจะมาจูนบนทางด่วนใช่ไหมผมรู้
<laughs> ไม่มีผมนำดูกฎหมายทุกอย่าง <laughs> ผมไม่ได้อะไรผิดกฎหมายครับผม
นี่คุณมาทำอะไรครับ
ไม่สนับสนุนให้แข่งรถมาทางหลวงนะครับ
โอ้โหครับผมนะฮะนี่ครับทางฝั่งนู้นก็จอดรอกันอยู่นะฮะ นี่นะฮะ จูนให้ใครเนี่ยวันนี้มาจูนให้ใคร
ไม่ได้มาจูนนะมาทักทายมาเข้าสังคมหน่อย
อะไรเงี้ย อ๋อ นี่ฮะนี่ฮะ
แต่ครับเพื่อนถาม
ครับ
โบเท่าไหร่ครับคันที่แมน
รถ
มินิ
คันที่แมน ตัวไหนเนี่ยตัวไม่มีอะไรเลย
ไม่มีโบเลยครับ
ใครจูนว่ากล่องมินิ ไอ้โป่งไม่ไหนแล้วกูถามคือเซตโบอ่ะได้
อยากเซตโบ เซตโบได้
แต่มันหาคนมาจูนอ่ะ
ยาก
หา tuner แค่นี้เองแต่มันก็มีนะจริงๆใส่มันมีมินิอยู่คันหนึ่งเคยใส่แล้วเทคไปเหมือนกันนะ
ตอนนี้ตั้งแต่น้องมาถ่ายรถพี่ก็แม็กก็เห็นตั้งแต่11ท่อ
แอด โอ มจดเบอร์พรุ่งนี้เขาโทรหาเลยถาม tuner ให้
บอกอะไรรถผมมีระเบิดนะผมต้องออกตอนนี้เลย
นะ ไปแล้วไปแล้ว พอแล้วก่อนที่ตำรวจจะมา โอเคบ๊ายบายสวัสดี แค่นี้ก่อนนะ